เดผมอยู่ในเกม <laughs> ทุย
ได้บอยไงไอสัต
เดผม diceboy วันนี้เราอยู่ในเกม Goddess of Genesis นะครับผมเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะ ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมแนว Turn Based นะ Turn Based ภาพสไตล์อนิเมะน่ารักกุ้งกิ้งนะ เกมนี้ก็กำลังจะมาเปิดในประเทศไทยแล้วนะครับผม ตอนนี้ในเพจเนี่ยมีการออกข่าวมาแล้วว่าจะมีการทดสอบเกมนี้ภายในวันที่ 5 พฤษภาคมนะครับผม แล้วก็ ในทาง iOS เนี่ยก็ประกาศลง store แล้วว่าเกมนี้น่าจะเปิดภายในวันที่ 12 มิถุนายนนะครับผมก็ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปดู พื้นฐานของเกมคร่าวๆกันก่อนนะสำหรับใครที่ต้องการเล่นเซิร์ฟไต้หวันนะมาทดลองเล่นก่อนก็สามารถดูใต้ description แล้วก็การลงทะเบียนล่วงหน้านะครับผมข้อมูลต่างๆนะใต้ description นะครับผมของคลิปนี้เลยนะครับโอเคเราไปกันก่อนเลยที่ตัวละครนะ ตอนนี้ผมก็เวล20นะผมก็มีตัวละครกากๆแล้วก็เก่งๆ2ตัวนะที่เหลือก็กากหมดนะฮะผมก็เป็นตัวละครแบบว่าเปิดสุ่มๆฟรีได้มานะ ดีบ้างไม่ดีบ้างผมก็ไม่รู้หรอกนะเพราะผมอ่าน skill ไม่ออกนะ <laughs> ผมอ่านภาษาจีนไม่ออกจริงๆนะ โอเค ตัวละครก็ค่อนข้างที่จะน่ารักนะถ้าเป็นตัวผู้หญิง นะเป็นภาพอนิเมะน่ารักอยู่นะโอเคเดี๋ยวเราจะไปตะลุยด่านกันดีกว่านะ เกมนี้นี่แจกของค่อนข้างเยอะนะครับผมแจกเป็นบัตรกาชาปองไว้สุ่มตัวละครเยอะมากนะ โอเคผมติดอยู่ที่ด่านนี้นะ โอเคเราไปลุยกันต่อเลยดีกว่า นี่ โอเคเดี๋ยวเราจะมาตั้งตัวละครก่อน เกมนี้นะครับผมเขาจะเปิดโอกาสให้เราลงตัวละครได้5ตัวนะแล้วก็เป็นตัวช่วยเหลือ3ตัวนะ5ตัวนี้ก็ ผมก็ลงมั่วนะครับผม <laughs> โอเค เรา ปิด auto ดีกว่านะเราจะเน้นแบบว่าคุมเองนะเพราะว่าด่านค่อนข้างยากแล้ว โอเคครับไอ้หน้ารอตัวแรกเราจัดการกับธาตุไฟก่อนไหม ฮาปี้ ไปเลย ultimate ซับแหลกแหกกระจายชวก 24,000 ฮะคีออก อันนี้ครับ ลูซิเฟอร์นะตัวนี้ตีแรงแรง สับนี่ไปก่อนเลยไป ซับแหลกแหกกระจาย ปับ โดนไป 13,000 อันนี้เดี๋ยวเราใช้พายุหมุนพายุหมุน ปึ๊บ พายุหมุน ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะเป็นแบบตัวนี้เป็นแท้งไง ต่อไปเป็นตัวนี้ครับผมเดี๋ยวเรา buff ให้ทีมก่อน ปั๊บ buff อะไรไม่รู้เหมือนกัน buff ไว้ก่อน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเป็น buff อะไรเหมือนกัน แต่ถ้าจะเป็น buff อะไร โดนไป3,800นะเมื่อกี้นี้ มันค่อนข้างตีแรงนะขนาดตีใส่แท้งยังแรงมากเลยนะด่านหลังๆเนี่ย อ่ะ15,000ครับแตก ลูซิเฟอร์จัดการ ซับ ลูซิเฟอร์ผมตีแรงๆนะ ส่วนแข็งเราแข็งอยู่นะไม่เป็นไร เรารีบจัดการให้มันจบไปเลยดีกว่า ป้าบ เฮ้ยเอาตีธรรมดาก็น่าจะตายป่ะวะ ตาย โอเคผ่านแล้วนะครับผมง่ายๆนะอันนี้ เป็นการตะลุยด่านแบบว่า สบายๆก็เพราะว่าผมโหดอยู่แล้วไง โอเค ลุยแค่นี้พอนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ ด่านแบบว่า challenge ดีกว่าด่าน challenge มันก็จะมีให้เลือกมากมายนะ มันก็จะเปิดตามเลเวลนะเลเวลสูงก็ยิ่งจะเปิดเยอะขึ้นนะ ส่วนมาก การลงด่าน challenge พวกนี้นะฮะด่านประจำวันเนี่ย เขาก็จะให้ใช้เป็นสายฟ้านะในการลงนะสายฟ้านะซึ่งมันก็ไม่กำหนดว่าลงได้วันละกี่รอบนะก็ ถ้าคุณมีสายฟ้าเยอะคุณ มีดาวเยอะคุณก็ซื้อดาวแล้วก็มาลงสายฟ้า คุณก็ลงได้เท่าไหร่เท่าที่คุณต้องการนะ เอาง่ายๆ ก็สายฟ้าเยอะก็ลงเยอะแค่นั้นแหละ นะก็มีด่านให้เลือกเต็มไปหมดเลยนะ ผมก็จะเล่นแบบจะไม่เล่นให้ดูนะเพราะว่าผมขี้เกียจเล่นให้ดูนะโอเค คลิปนี้จะไม่ยาวนะผมจะไป สุ่มกาชาปองเลยดีกว่านะ สุ่มกาชาปองนะฮะ เพื่อนๆ เราจะไปดูระบบกาชาปองเกมนี้กันดีกว่าคนเขาอยากดูกันแน่นอนผมว่า ซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่2ตู้ใช่ไหม มีอยู่3ตู้แต่ว่า2ตู้นี้จะเปิด rate ASR นะ ซึ่งเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยก็โอกาสดับ SSR อยู่ที่ 2.20% นะ ก็ถือว่าเยอะนะถ้าเทียบกับเกมอื่นก็กดไปเลยนี่กดแบบงงๆเอ้ยโอ้โหขาวล้วนโอ้โหไม่ออกแล้วอย่างนี้ โอ้โหแต่ครับ ไม่มีสีลุ้งมาแบบนี้ อ๋อผมกดข้ามเลย งอนละ ได้ตัวใหม่มาตัวเดียวนะเป็นตัว ค้อนเหรอ ตัวนี้ท่าทางจะตีแรงวะ เหมือนผมเคยเห็นคนอื่นเขาเล่นอยู่ ตีหมู่นะตัวนี้ แต่ว่าผมไม่อยากได้อะผมอยากได้ SSR โอ้มันไม่ได้ให้ผมไม่เป็นไร โอกาสออกมันก็ไม่ได้เยอะอะไรเนาะ โอเค เซ็งเลย เซ็งเลยเซ็งเลยเซ็งเลย ได้ตัวนี้มานะฮะ SR ก็ไม่ได้ทุเรศอะไรมากมายนะ ก็ใช้ได้อยู่นะธาตุน้ำด้วยนะ ใช่ไหม เอาไปเข้าทีมธาตุน้ำผมได้พอดีนะ โอเค วันนี้เราก็ลากันก่อนเลยดีกว่านะฮะผมมา แนะนำเกมแล้วก็มาเทสให้ดูนิดๆหน่อยๆนะครับผมไม่มีอะไรมากโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับใครที่ต้องการเล่นเกมนี้ก็ด้านล่างเลยนะครับผมลงลิงก์ไว้ให้แล้วนะโอเคบ๊ายบายครับ